อนอยู่กับ Tokyo Debunker นะคะ คลิปนี้จะมาสอนการเล่นในระบบ Idle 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 Game นะคะ แบบเกมระบบขี้เกียจก็คือระบบที่แบบ Passive แบบอยู่ดีๆเงินขึ้น EXP ขึ้นนะคะเกมนี้นะคะแนะนำให้กดรับตรงนี้ก่อนมุมขวาล่าง แล้วค่อยกดเจ้าแมวเหมียวนะคะ เสร็จแล้วไปแคมป์แล้วก็กลับมาทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยว่าทำยังไงนะคะ ช่วงแรกมันก็จะบวก 10 บวก 10 เลเวลนะ มันจะแบบค้างไว้นานนะ เยอะมาก ตืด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 อัพให้เต็มก่อน อัพให้เยอะก่อน เจ้าเหมียวเลี้ยงเจ้าเหมียวไว้ เลี้ยงเจ้าเหมียวไว้ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อ่ะ กดรับเจ้าเหมียว เดี๋ยวเจ้าเหมียวจะเข้าป่าไว้ซะก่อนนะคะ โอเค ก็กดให้สุดนะคะ กดค้างได้เลยนะคะ กดค้างได้เลย ไม่ต้อง tap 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 เหนื่อยนะคะ กดค้างได้เลย เราค้างมานานมากเพราะว่าเราติดเลเวลที่เป็นแบบออกไปสู้กับ monster นะคะ แล้วมันก็เลยแบบมีเงินเหลือเยอะหน่อยนะคะ อ่ะ พอทำอันนี้เสร็จ อ่ะ ถ้ามีตรงนี้ก็รับรางวัลได้ก็รับซะหน่อย เอ๋ย ได้แอปเปิลสีรุ้งด้วยนะคะ ตรงนี้มันจะเรียงมา3อัน จริงๆไม่ได้มีอะไรหรอก มันก็ค่อยๆขึ้นมานะคะ 46,000 47,000 48,000 เนาะ พออันนี้เรารับรางวัลเสร็จแล้ว อันต่อไปมันก็จะขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ โอเค พอทำอันนี้เสร็จ อ่ะ อัพให้มันเต็มสุดนะคะ แล้วถึงมาดูที่แคมป์ แต่ละวันเราจะใช้ตรงนี้นะคะ แท็บ use diamond เนี่ย ฟรีได้1ครั้ง กดไปเลยจ้า
帰ったら肩もませよ。
เราได้ cash มา 291 เห็นไหม 291 Z 291 Z นี่นะคะ เสร็จแล้วเราไปอัพต่อ แล้วเรากลับมาใหม่นะคะ ตรงนี้มันจะเหมือนกัน use diamond กับใช้ตั๋วอันที่มันเป็น2ชั่วโมง อันนี้คือตั๋ว2ชั่วโมงนะครับ ได้ 521 Z 521 Y อ๋อ ขอโทษค่ะ 521 Y เนาะ ทำไมเมื่อกี้เราอ่านว่า Z อะ <laughs> อ่ะ กดไป ทีนี้ก็กลับมาอัปเกรดอีกรอบนึงนะคะ ถ้ามีแมว ถ้าเห็นแมวก็คลิกเจ้าแมวที่ลอยลอยบอลลูนมาอีกทีนะฮะ อันนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบทำรูทีนนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าการแบบใช้ตั๋วทีเดียว5ใบอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้ม อ่ะ จาก 500 กว่า Y เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้มาเป็น 680 ละ เห็นไหมว่ามันเยอะขึ้น ฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ
いい思い出になったね。
748 กดไป อุ้ย แมวมาพอดี เดี๋ยวดูซิ 700 กว่าๆจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ อัพให้สุด แล้วก็กดน้องแมว แล้วก็กลับไปแคมป์ อ่ะเจอโดนตัวละครซะงั้น
トア君、聞こえるかい？
skip ก็ได้นะคะ ดูก็ได้ จริงๆเราชอบดูนะ แต่พอดีทำคลิปอยู่เลย เกรงใจ โอ้โห เป็นพันเลยเห็นป่ะ นี่ พัน อ๋อ เราดูผิดอัน เราดูอันนี้ก็เลยเป็น y ตัวสีฟ้าเป็น y ตัวเหรียญเป็น z เอาเป็นว่ามันเยอะขึ้นแหละนะคะ ก็ใช้ให้หมด วันหนึ่งได้5ครั้ง ก็ใช้ให้ได้5ครั้งนะคะ ตั๋ว บางวันวันวันอาจจะได้10ครั้งนะ แล้วถ้าเติมเงินพิเศษมันอาจจะใช้ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรสักอย่าง เราไม่แน่ใจก็ แต่ละเราเป็นสายฟรีนะ เราไม่เติมเยอะ เราเน้นเล่น เราเน้นสนุก ไม่ได้เล่น ไม่ได้เน้นเติมนะ แต่เติมบ้าง เติมบ้างนิดหน่อย ก็เราก็จะเล่นตรงนี้วันละ5ครั้งนะคะ บางทีก็ใช้ตั๋ว 2 ชั่วโมงก็ได้ 5 ชั่วโมงก็ได้ 10 ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เลย แนะนำ อยากไปไวก็ 10 ชั่วโมงไปเลยจ้ะ แต่ก็เราก็จะใช้แต่อันเนี้ย 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงทำนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ ก็นี่แหละวิธีการเล่น Idle Game ของเกมนี้นะคะ เป็นประโยชน์แน่นอน ถ้าใครเล่นไม่เป็น ไม่ได้กดใช้ตรงนี้
何これ。
หรือว่าใช้ทีละ5เลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่คุ้มค่าเท่ากับอัพ แล้วค่อยกลับไป ใช้ตั๋ว กลับไปใช้ตั๋วไปแคมป์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สั้นๆ ใครมีข้อสงสัยสอบถามมาได้ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ปั๊ม ปิ้ง